นี่แน่กระแตถูกกับ สามีนอนหลับ อะไรก็ไม่แสบ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ <laughs> เขาเรียกกัน พญาอีสานนะครับ อืม เอาล่ะคุณวอกแวกครับผมโอเครับทราบนะครับ เชิญคุณ ให้ตอบคำถาม ภาคบังคับนั่นเนี่ย ยินดีครับ ลุงครับช่วยแนะนำวิธีกำหนดลมหายใจในการฟังเสียงเคาะขันป้องนี่นะ โอเคนะ เหมือนผมจะสมาธิสั้นนี่สมาธิสั้น มันเป็นภาษาในตลาดสดในตลาดสดตลาดแห้ง ที่กลุ่ม คุณมดคุณแมวเขาใช้กันนะสมาธิสั้นสมาธิสั้นโอเคไหม ยังมีคำว่า hyper ด้วยนะ สมาธิสั้นโอเคครับ เวลากำลังตั้งใจฟังเสียงเคาะขันเป้งเนี่ยอ้าวมันหลอยซะนี่ มันไปคิดเรื่องอื่น มันไม่ใช่สมาธิสั้น ตรงนี้เรียกว่าขาดการจดจ่อ ขาดการจดจ่อครับท่าน ก็แปลว่าเป็นนักฟังไม่ดีเท่าที่ควร งั้นในครอบครัว เวลาพ่อแม่ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ จะบอกสอนอะไรต่างๆนา เราก็ลูดอยู่อย่างเดียวงั้นเหรอฮะอยู่หน้าจอเลยต้องฟังครับ สรุปก็คือเป็นนักฟังที่ดีเข้าไว้ หมากัดกัน มันร้องเสียงอะไร เออ นะนกร้องมันร้องเสียงอะไร ดักฟังทีนิดนึงให้มันจบม้วน โอเคไหมครับแล้วเราก็จะรู้ว่า สมาธิมันไม่สั้นหรอกไอ้ที่มันสั้นก็เป็นเพราะภาษาที่เขาใช้กันนั่นแหละ นะพอได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า ลุงก็พยายามบอกเสมอฟังให้มันจบเสียงลุงเนี่ยฟังเป้งให้มันจบนะครับให้จบนะครับสี่ห้าวินาทีโดยประมาณ ฟังหลายๆรอบครับท่าน ให้มันหลับไปพร้อมเลยใช้สมอนทอล์กฟังนะครับ จบนะครับต่อไปสมาธิมันจะกลายเป็นยาวห้าสิบกิโลเมตรร้อยกิโลเมตรโอเคนะครับ จบข่าวครับผม